สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้อยู่กันที่สะเมิงนะเจ้า
ไม่ถึงเลยจะไปสมองดงเลย
ถึงแล้วก็สี่แยกสะเมิงอ่ะ มันบอกว่าสี่แยกสะเมิงก็ตีต่างว่าถึงสะเมิงนี่กะ
ถึงแล้ว ถึงร้านแล้ว
ถึงแล้วกะเตรียมมาโวยวะ
เราขับเร็ว <laughs> โมขนาด
ขี้โมขนาดไหนไหนโอ้ป้ายใหญ่แต่ว่า ทุกคนคะวันนี้นะคะ เรามากันที่มาชิวดีที่นี่มันเคยเป็นอันนี้หรือเปล่า
จะเป็นอะไรสักอย่างไงเราว่าแล้ว
มันเคยเป็นอันนี้หรือเปล่าที่มันเป็นที่มันกัดตายอ่ะ
ต่ายมันจะเป็นอาคารกว่านี้
หรอ
น้ำใช่ไหม
นี่นะคะ มาชิวดี เข้าได้ไหมอ่ะ
รอแป๊บนะน้องปัญญาจะไปถ่ายรูปอย่างเดียวน้องปัญญาถ่ายรูปเสร็จกลับละ
เราจะบอกนะคะว่า บรรยากาศมันดีมากๆเฮ้ยพี่เคยมากินร้านนี้ว่ะไม่ หันกลับมาช่างวันนี้เราจะ <laughs> ก็คือนะคะเราเห็นจากรีวิวว่าเขาอะทำเป็นโดมใสๆแล้วมันก็เกรมากๆเลยเราก็เลยจะมาถ่ายรูปกันซึ่งวันนี้เรียกว่าฟ้าฝนเป็นใจไหมอย่างน้อยมันก็ไม่มีแดดแล้วก็โอเคนะถ้ามีแดดมันจะฮ้อนขนาดเลยนะ เราต้องขึ้นโอ้ยเราต้องขึ้นซับไตเติลไหมคะไม่เป็นไรทุกคนฟังออก ที่นี่เปิด9 โมง มีชานมไข่มุกด้วยอ่ะ มีเซตล้างหน้าด้วย เอาอันนี้ค่ะ
Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the clouds. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting. Even if you drift and fall.
ข้างในเขาก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะก็คือ ไปตกตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นได้อะ
Running, don't look back, stay dreaming.
แนะนำให้ใส่ รองเท้าผ้าใบมา เข้าไปได้เลยใช่ไหม
ค่ะ อย่าเพิ่งเปิดต้องปิดประตูนี้ก่อน
โอเค
อ๋อ
เราจะออกหมด
คือต้องปิดก่อนไม่งั้นลมจะออก ไม่รู้เอามือเอาไว้ตรงไหน ถือดอกไม้ ไม่กำลังขึ้นไงว่าสั่งอันบะเต้าไว้มันออกคือว่าเฮ้ยบะเต้าจะไหนหรือเปล่าวะเฮ้ยมันบะเต้าจะไหนได้ไง
จะละลายใช่ไหม คือสั่งเค้กผลไม้แต่หน้าตามันก็เหมือนไอติมอยู่นะไม่รู้มันจะ
ตอนแรกก็ว่ามันจะไหนไงมันไม่ได้ไหนไงไหนนะคะเราจะ อะไรนะคะ
ง่าย
nice เข้ามานะคะก็เป็นโดมเขาก็จะบอกว่าเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้นะคะว่าเราต้องเข้ามาในนี้ก่อนไม่อย่างนั้นอะลมมันจะออกแต่วัน
ที่นี่เขาเปิดแอร์
ใช่แต่วันเนี้ยมันก็จะขมุกขมวลนิดนึง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เพราะว่ามันเป็นฝนแล้วเวลาถ่ายออกมามันไม่ใสเว้ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูเนาะพี่เขานะคะก็จะถ่ายรูปให้ทั้งข้างในข้างนอกเมื่อกี้เขาบอกว่ามีค่าบริการ
ถ้าใครอยากถ่ายรูปหมู่ก็บอกพี่เขาได้
20 บาท จะถ่ายแบบไหนก็บอกแต่ว่าเราก็จะแนะนำว่าให้มาวันฟ้าใสเพราะว่า
มันก็จะร้อนอ่ะเขาบอกมันไม่สู้นะใสๆอย่างเงี้ยกับแอร์มัน
แต่ถ้าจะเอารูปไง
ใช่
ถ้าคุณจะเอารูปไอเนี่ยควรจะต้องใสเพื่อที่มันจะได้เห็นชัดเพราะว่ามันเป็นไอน้ำอะค่ะมันก็เลยมัวมันขุ่น
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นจุดๆมันทำให้ถ่ายรูปมันไม่ใส
แต่นี่มันจะเป็น feel หน้าฝนไง แต่สิ่งหนึ่ง
ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบ
คือเสียงในนี้มันเดินทางแบบเพี้ยนๆมากเลยอ่ะ มันจะ
มัน
บางทีมันก็
เสียงมันจะก้องแต่ถามว่าถ่ายรูปสวยไหมถ่ายรูปสวย
จริงๆที่นี่เขามีให้นอนด้วยมีเป็นโรงแรมแต่ว่าถ้าเราเห็นโดมฝั่งนู้นเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูขอบข้างมันจะมืดแต่มันจะเปิดข้างบนเหมือนกันนะคือข้างบนใส
หรอ เห็นดาว
เห็นดาวแต่ขอบข้างจะมืด
มันหายใจได้ไหม
ก็เนี่ยมีแอร์ปกติ
แต่ถ้าแดดจ้าๆมันก็จะไม่ไหวมันก็จะร้อนเนี่ยใช่ไหม
มันก็โรแมนติกถึงประมาณ7 โมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลือกเอาช่วงเวลาที่สะดวกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูแตงโมของเรา
เออใช่ใช่ แตงโมจะเดินชมสวนเล็กน้อยเดี๋ยวพาไปดูโซนนู้นด้วย
ไปเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเล่นกันไปเรื่อยๆเพราะเขาให้ประมาณ20 นาทีมันอยู่ในเนี้ย
หรอ
ต่อเซตใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่ามันมีแค่โดมเดียวไง
ขออีกทีดิ ขอเป็นอารมณ์แบบสนุกสนานครับ เศร้าเศร้าเศร้า
นี่เราจะถ่ายรูปมาอย่างนี้
Stay dreaming.
ข้างล่าง
หน้าก้มเลยเนี่ย โอถามเธอรู้ไหมนี่ต้นอะไรเห็นเราก็ต้นข้าวพี่เขาบอกไม่ต้นหญ้านี่แหละ
ถ้าข้าวต้องรอประมาณ6 เดือนครับเพราะว่าข้าวต้องมีนา
เอาแล้วนี่ไม่นานหรอ
นี่กันยาอยู่
มาแล้วนะคะเค้กแตงโมของเราอยากจะแนะนำว่าให้สั่งเพราะถ่ายรูปสวยสวยเนาะ คือแบบดูสิ คือลงได้หลายอย่างมากอะลงวิดีโอลง IG ลง TikTok ลงได้ everything ชิงกระเบลแล้วสวยที่สำคัญคือไม่ไหน ไปถ่ายรูปแล้วกลับมาไม่ได้ยังอยู่สภาพเดิมนะคะน่ารักมากแล้วก็มีผลไม้ที่ หลากหลายเราจะหั่นยังไงคะ หั่นแล้วเสียดายอะ
ไม่เคยไงพวกไม่เคยมีประสบการณ์ ขอขอบคุณ แขกผู้ใหญ่และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงาน
งานอะไรคะ
ฉลอง ต้นเค้กแต่งงานจะกินได้แค่นี้ข้างบนอยู่ ข้างล่างที่เป็นโฟม
เราต้องกินอันนี้ก่อนหรือเปล่า
เราก็แก่แหละดินี่กลิ่นมันแรง
นะคะมีจาน
มา290 บาทนะคะ ไม่มีอะไรเนาะมีแต่แตงโมใช่ไหม
ให้ทั้งก้อน
เฮ้ยมันไม่กวง
เธอก็แบ่งให้น้องไปดิคนละอันคนละอันคนละอันไป
มันน่ารักอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ้อ
ถ้าเรียกผลไม้รวมนั้นไม่เกิน100นะเนี่ย
เธอก็ให้ความสร้างสรรค์
อ๋อก็รู้เข้าใจเข้าใจเพิ่มมูลค่า
เป็นค่าครีเอทีฟ เป็นค่าครีเอทีฟเราต้องสนับสนุนค่ะ ผ่านแล้วนะจ๊ะ
ขอเดา
เดาว่าอะไร
เนี่ยขอเดา
ขอเดา เอ้ยมีไส้ไหมนะชิง
ผิวสัมผัสจะเหมือนแตงโม รสชาติจะคล้ายๆแตงโม
หน้าตาก็คล้ายๆแตงโม
หวานดีหวานดี สดชื่นเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ดีนะหมายถึงว่าร้อนๆอ่ะบางทีไม่ได้อยากกินข้าวไม่ได้อยากกินอะไรอ่ะอยากกินอะไรที่แบบ กินแล้วสดชื่นเฉยๆอะไรเงี้ย และแล้วนะคะคาเฟ่ ชื่ออะไรนะ มาชิวดีนะคะเราก็จะปิดจบเพียงเท่านี้นะคะ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นใช่ไหมคะอ๋อ9 โมง 5 โมง นั่นแหละตามนั้นนะคะแวะมากันได้นะคะถ่ายรูปสวยแน่นอนนะวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ
บอสถอยแบบโดนถอยแล้วลอยขึ้นฟ้าไป